นะครับพ้อกับบ่าวมืดอีกเช่นเคยนะครับผมกับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเนาะ นะครับอยู่ทุ่งนาพี่น้องนะครับหมอกเริ่มลงเลยแล้วหมอกเริ่มลงแล้วนะครับ อากาศก็อ่าเริ่มเย็นนะครับผมนะครับ อยู่ทางนครพนมพี่น้องนะ นะครับบ่าวมืดอยู่นครพนมนะครับผมนี่ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับหมอกลงพี่น้อง นะครับมื้อนี้บ่าวมืดจะเอาผักกะแยงไปปลูก อ่าตรงบ่อกบพี่น้องบ่อกบเก่า นะครับบ่าวมืดรื้อออกแล้วนะครับผมบ่าวมืดจะเอาผักกะแยง ไปปลูก <laughs> นะครับปลูกไปกินนะครับเนาะเนาะ ข้าวกำลังออกพี่น้องกำลังออก นะครับโอ้ข้าวก็งาม งามคักพี่น้องปีนี้ งามคักนะครับไปพี่น้อง บรรยากาศ เย็นๆนะครับผม กำลังออกพี่น้องนะครับนี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆหมอกลงนะครับ เย็นๆนะครับเนาะ นะครับดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องนะครับ อ่าพระอาทิตย์เนาะครับเนาะ นะครับ กระแยงนานะครับผมบ่าวมืดสิเอาไปปลูก อยู่ตรงบ่อกบพี่น้อง นะครับผักกระแยงนา หอมๆนะครับซูมดูได้เลยพี่น้อง หอมหุ้ยเลยครับผมผักกระแยง นะครับอันนี้ก็ต้นน้อยๆกำลัง เอาเอาไปปลูกพี่น้อง หอมผักกระแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา โอ้ยหอมผักกระแยงพี่น้องนะครับกับบรรยากาศ เย็นๆนะครับเนาะหมอกลงพี่น้อง นะครับ ส่วนทางนี้ก็ออกแล้วพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะได้เกี่ยวพี่น้องนะครับผม อันนี้เป็นข้าวดอนะครับเนาะ นะครับ ข้าวดอ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวงันพี่น้องนะครับผม ข้าวงันก็จะได้เกี่ยว อันช้าจักหน้อยนะครับเนาะ ครับแสงแดดอ่อนๆกับบรรยากาศบ่าวมืดคือเก่าครับผม นะครับจะเอาผักกระแยงมานี่พี่น้อง ผักกระแยงไปปลูก ปลูกบ่หลายดอกครับเนาะปลูกพอดีพี่น้องนี่ นี่พี่น้องผักกะแยง ตามคันนาเนี่ยงามเลยครับ นี่ครับหลายๆเลยงามมีแต่ผักกะแยงหมด นี่แม่นหมดเลยพี่น้องผักกะแยงนา นี่ก็แม่นฝั่งนี้แม่น เปิดอันนี้ให้งามพี่น้องเบิ่ง นี่ครับนี่ก็หลาย มีแต่ผักกะแยงนาพี่น้องหลายคักครับผม ไปที่พี่น้องเดี๋ยวผมสิ เอาแล้วจะไปปลูกอยู่ ข้างบ่อกบนะครับเนาะ นี่พี่น้องเราจะเอาผักกะแยง เราจะเอาบ่หลายดอกพี่น้องเอาพอ มาไปปลูกหอมๆพี่น้อง นี่ ปลูกทีละน้อยเอาเนาะครับเนาะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะไปปลูกซ้ำนี้ก่อนนะครับผมนะครับผักกะแยงนาพี่น้อง นี่ เราสิเก็บตามคันนานี่แหละพี่น้องมันสิขึ้นมาหลาย นะครับเดี๋ยวจะเอาไปปลูกอยู่พุ่นละพี่น้องอยู่เถียงนาเขาพุ่นละ นะครับผมนี่พี่น้องเอาปลูกตัวนี้ก่อนมื้อนี้ ปลูกเสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับปลูกข้างๆบ่อกบนะครับ แต่ว่ากบบ่าวมืดก็ออกเลยแหละครับพี่น้อง นะครับผมเรียบร้อยนะครับปลูกข้างบ่อ แต่ว่ากบบ่าวมืดเสียไปไว้อยู่พุ่นแล้วพี่น้องนะครับใหญ่เป็นหมู่ ว่ากบเขาก็เริ่มจะหมดแล้วเนาะครับเนาะ นะครับ จะเก็บไว้บ่อพุ่นละพี่น้องกบเฮา นะครับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศ <laughs> อยู่ตรงหน้ากับมือคือเก่าพี่น้องนะครับผม นะครับเอาผักกะแยงตามคันนาแล้วก็มาปลูก นะครับยามเราสิกินเราก็บ่ต้องไปลงคันนาเราก็เก็บอยู่นี่กินได้นะครับเนาะ นะครับเอาพี่น้องคลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ